สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ สิพาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ถึงงานตั้งแต่ตีสามค่ะพี่น้อง นอนเราก็ตื่นเพิ่นมาปลุก มานอนหม้องเพิ่นจอดรถค่ะ อยู่สนามธูปะเตมีย์นะคะ บรรยากาศยามเช้าค่ะพี่น้อง ไทเราก็นอนพู้นแหล้วพี่น้องค่ะ หม้องนอน เดลิเวอรี เลือกเอาตามใจชอบ เมื่อคืนนอนนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิเอารถมาจอด ก็เลยต้องเอาออก บรรยากาศหน้างาน ไปส่องเบิ่งทีมงานเรากันค่ะว่า อยู่ข้างในเพิ่นอยู่จั่งใด ส่วนหนึ่งนอนไสซี้แหมค่ะ โอ้ย กางมุ้งนอน บรรยากาศข้างนอกนะคะ ข้างในแต่ดอกข้างนอกพะนะ ตายตายตาย สนามธูปะเตมีย์ เป็นกรุงเทพก็ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พรุ่งนี้อยู่ตลาดรวยทรัพย์ แม่หนุ่ยกำลังเตรียมตัวจะนึ่งข้าวนะคะ เริ่มแล้วแม่เรา เริ่มทำการนึ่งข้าวอุ่นข้าวแล้ว
ป๋อมแป๋ม
จ้ะ
บ่หลับบ่นอน
อุ๊ย หล้านอนเราก็ตื่น อ๋อ ขี่รถเข้ามาจอดพี้ แม่ได้นอนไปนี่
ฮะ นอนมานำทางเลย อยู่คนเดียวอีกแล้ว
เอ้า เพิ่นไปไส
หือ
เพิ่นไปไส
แฟนเพิ่นบ่สำบายเมียบ้านแต่เมื่อคืน
แฟนเลาบ่สำบาย
เพิ่นพากันเมียบ้าน เมียก็บ่บอกจักคำ
เอ้า เมียลาหรือจั่งใด
จักแหล้วท่ากะท่าเบิ่ง
มากรุงเทพมันลำบากอยู่เดะเนาะ
ฮะ
มากรุงเทพมันลำบากอยู่เดะ
คึกตั้งแต่แม่นุ้ยนั่นล่ะ
แม่น
พักได้อยู่แล้ว
โอ้โฮ เอ้า เลาบ่บอกแม่ติว่าเลากลับบ้าน
อืมพู้นมาบอกอั่นคุณเปียวพู้น
อ๋อ
บัดหมู่เฮ็ดงานนำกันบัดบ่บอกว่าสิไปไสมื้อวานคือกันไปเบิดมื้อว่าฟาพาแฟนไปหาหมอไอ้เราก็เป็นห่วงนึกว่าเป็นหยังเนาะ
อ้าว แฟนเลาอยู่เลาะนี้บ่
ฮะ
แฟนเลาอยู่เลาะนี้บ่
แฟนเราเฮ็ดอั่นคอนวอยเดะ
อ๋อ เหลือแม่นุ้ยคนเดียววันนี้นะคะ อมตะแม่นุ้ย ป่วยไข้ก็ห้ามลา เพราะว่าลูกลูกสิบ่มีแนวกิน แม่นุ้ยป่วยไข้ก็ห้ามลาลูกลูกสิบ่มีแนวกิน
เปลี่ยนกันแล้วมาเฮ็ดเอา
บรรยากาศที่ครัวค่ะพี่น้อง รถบัสนี่ล่ะค่ะ อาศัยร่มรถบัสนอน ใส่นอนตามร่มรถบัส โอ้ย ไทเราอยู่พี้เบิดซุผู้ซุคน ไม่ใช่ปัญหาของการหลับนอนค่ะพี่น้อง ไม่ได้เป็นปัญหา นอนไสก็ได้ว่าแต่นอนหลับ แต่มีหม้องให้นอน ไคแหน่ว่าป๋อมแป๋มนอนอยู่เมื่อคืนนี้ ได้นอนดีอยู่ ก็เลยตื่น สนามกว้างค่ะพี่น้อง สนามกว้างมื้อนี้ สนามกว้างนะคะ อยู่แถวดอนเมืองมื้อนี้พี่น้อง ก็สิฮอดประมาณตีหนึ่งเที่ยงคืนคือเก่า ใน ในกรุงเทพเล่นดึกบ่ได้พี่น้องค่ะ การใช้เสียง การเฮ็ดอิหยังก็ ก็ยาก จำกัดเวลา จำกัดเดซิเบลเสียง เมื่อวานเฮ็ดเล่นอยู่ อั่น ตลาดแยกบางบอนก็ลดเสียงเบาที่สุด ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ